สวัสดีครับ ผมจะพามาดู เพรสเชอร์สวิตช์ นะครับตัวนี้ มันจะใส่อยู่ มันจะใส่อยู่ตรงนี้นะฮะ ใส่อยู่ตรงนี้ นะครับ ครับผมก็ถอดสาย นะครับผมก็เขียนไว้ นะครับ น้ำเงินอยู่ข้างบน น้ำตาลอยู่ข้างล่าง ทีนี้พอถอดตัวนี้ออกมาหมุนออกมาก็ ขันน็อตตัวนี้ ขัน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 คลายน็อตออกมามันก็ดึงออกมานะครับ ที่ปั๊มมันไม่ทำงานเพราะว่ามันขึ้นสนิม เนี่ย นะครับ สนิมอุดเต็มเลย นะครับอุดเต็มรูผมจะต้องขันน็อตสี่ตัวนี้ออกแล้วก็ล้างสนิมออกให้หมด มันถึงจะไปอัด ให้สวิตช์ตัวนี้เปิดนะครับ โอ้โหผม ผมเสียเวลาตั้งนานผมก็นึกว่า เพรสเชอร์สวิตช์ตัวนี้มันเสีย นี่แหละอุปสรรคเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเองนะครับ ปั๊ม เดี๋ยวผมจะล้างทำความสะอาดนะครับ พอล้างน้ำเปล่าเสร็จแล้ว ล้างน้ำเปล่าเสร็จแล้วผมก็จะไปล้างน้ำมันนะน้ำมัน น้ำมันดีเซล พอล้างน้ำมันดีเซลเสร็จแล้วผมก็จะ เคลือบด้วยโซเน็กนะฮะ โซเน็กแล้วก็เป่าให้แห้งนะครับ นะครับโอเคครับผม อันนี้คือปั๊มนะครับหนึ่งแรงนะครับ หนึ่งแรง ของ Lucky Pro นะครับอันนี้ถัง ถังว่าจะไปเติมลมอีกนิดนึงลมมันอ่อนละ ถังตัวนี้เติมลมนะครับหมุนตัวนี้ออกก็เติมลมได้ หมุนตัวนี้ออกมันจะมีจุกมันเติมเติมยางล้อรถนะฮะ ข้างในก็จะเป็นยางนะครับ ข้างในก็จะเป็นยางนะครับ มันจะมียาง เหมือนเหมือนยางในรถนะฮะ เติมเข้าไปให้มันมีแรงดัน เราเราจะปรับแรงดันขนาดไหน โอ้ยทำ ผมคลำหาตัวจุดปัญหา คลำหาจุดปัญหาจน ทีแรกว่าจะถอดปั๊มไปหาหาช่าง ที่ไหนได้ผมแกะตัวนี้ออกมาโอ้โหสนิม อุดเป็นเป็นก้อนเลยครับเนี่ยผมเพิ่งแย่ออกแล้วเนี่ย ผมใช้ ใช้ไอ้อันนี้แย่ออก ใช้ไขควงเล็กๆแย่เนี่ยไขควงตัวนี้ เนี่ยเต็มเลยเนี่ย ผมแย่แย่แย่ออกแล้วก็เมื่อกี้ก็เปิดน้ำออกมาเปิดน้ำมันไล่ออกมา คือเหลือแต่ เหลือแต่ตัว pressure switch ตัวนี้นะฮะ บางทีผมอาจจะเอาตัวนี้ออกด้วยนี่ ตัวนี้ออกเอาออกมาล้างทำความสะอาดเหมือนกันนะ เดี๋ยวผมจะล้างตัวปัญหาตัวนี้ก่อนตัวนี้คือตัวเปิดปิดปั๊ม ตัวน้ำเข้าน้ำเข้ามาแล้ว มันจะมี input นะฮะไฟ input นะครับแล้วก็ตัวนี้ต่อเข้ามอเตอร์นะครับ ก็คือแรงดันมันไม่มีก็เพราะมัน มันมี ดินมีอะไรเข้ามาอุดโอ้ เดี๋ยวไงผมจะลองล้างดูก่อนครับล้างเสร็จ นะฮะถอดน็อตอันนี้ออกมาแล้วก็ล้างนะครับ โอเคครับแค่นี้ก่อน ครับตอนนี้ผมก็ถอดออกมาล้างทำความสะอาดนะครับ ตอนนี้หันมา เข้าไปข้างใน นะครับ อันนี้เคลียร์สนิมออกให้หมดนะครับ ข้างหลังก็เป็นอย่างเงี้ย นะครับ ตัวที่เสียบเข้าไปตรงนี้นะครับ พอน้ำเข้ามามันก็จะแตะสัมผัสกันนะครับมันจะมี จุด สัมผัสกันนิดนึงนะ เขาก็จะมีระบบของเขา ถ้าได้ก็ ผมก็จะถึงบางอ้อแล้ว นะครับ ก็ลองดูครับ ถ้ามันสำเร็จก็โอเค อ่ะทีนี้ผมก็จะลองดูนะครับ ตอนนี้ผมปล่อยน้ำเข้ามาแล้วนะครับ ปล่อยน้ำจากถังน้ำนะครับปล่อยอินพุต อินพุตเข้ามา ใส่ถังแล้วไปเติมลมนะครับไปเติมลมมานิดนึง ทีนี้ก็จะลองดูว่า ผลงานก็น้ำเงิน น้ำตาลน้ำเงินน้ำตาลนะฮะน้ำเงินน้ำตาลตามที่เขียนไว้ อ่าอันนี้ อินอ่าอินพุต อันนี้เอาพุตไปใส่มอเตอร์ โอเคเดี๋ยวจะเสียบปลั๊ก อึ๊บ อ่าทำงานแล้ว มาดูว่าเขาจะตัดไหม นาน ถ้าตัดอย่างนี้ก็แสดงว่าปกติแล้ว ถ้าเปิดนะครับถ้าเปิด น้ำจะ ปั๊มจะต้องทำงานนะครับอ๋อนี่เดี๋ยวผมปรับอันนี้อีก นะผมปรับนะ ปรับวาล์วเมื่อกี้มันตัดเร็วเพราะว่าน้ำมันมามาเต็มตัวนี้มันก็ตัดนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดวาล์วอีกนะครับ เปิดวาล์วดูว่าเขาจะทำงานไหม นะครับ ไม่ทำงาน ขึ้นอ่า ถ้าน้ำถ้าถ้ามีแรงดัน ถ้ามีแรงดันมันก็ทำงานนะครับ อ่า ก็แสดงว่าโอเคนะครับนี่น้ำแรงดันน้ำมาอัด เข้ามาก็ปกติแล้ว คือถ้ามีการเปิดนะครับถ้ามีการเปิดนะสมมติเราก็จะเปิดเด่นน้ำทิ้ง เด่นน้ำทิ้งสักหน่อยพอมันหมดแรงตัวนี้ปั๊มจะต้องทำงาน อันนี้แรง นะแรงอัดในถังมันมีมันก็ดันออกมานะครับพอแรงอัดในถังมันหมดนะครับมันก็จะดันน้ำออกมานะครับถ้าผมปิด นะครับอันนี้แรงดันมันอัดมันมีนะครับ อืม ก็แสดงว่าปกติ ให้ดู ให้ดูตรงเข็ม อันนี้คือการทำงานปกตินะครับเห็นไหมพอเข็ม เข็มแรงดันมันต่ำลงมาแล้วศูนย์มันก็จะทำงานนะครับ น้ำมันก็จะไหล นะครับพอไหลมาปุ๊บพอมันตกมาศูนย์นะมันตกมาศูนย์ก็ทำงานนะครับ ตกมาศูนย์เขาก็ทำงานของเขาปกติ อันนี้คือการทำงานปกติแล้ว อ่าฮะ ทีนี้ผมลองปิดนะฮะ ปิดน้ำไว้ น้ำไว้ เขาก็จะไม่มีการทำงาน นะฮะแสดงว่ามีห้องเด็กเขาเปิด เพราะว่าอันนี้เป็นหอพักนะครับ เป็นหอพักเด็กเขาจะเปิดน้ำถ้ามีการเปิดน้ำด้วยน้ำลืม น้ำซึมน้ำอะไรตรงไหนมันก็จะ ปั๊มของมันทำงานปกติ นะครับ ตอนนี้ถือว่าโอเคแล้ว สรุปที่ซ่อมมานะครับ เกิดจากน็อตตัวนี้ นะครับ น็อตตัวนี้นะฮะ น็อตตัวนี้ขึ้นสนิม แล้วสนิมก็วิ่งเข้ามาเคลอะ ที่ เพรสเชอร์สวิทซ์นะครับ ที่ผมล้างออกเมื่อกี้พอล้างออกเสร็จพอน้ำแรงดันมามันก็ทำงานปกตินะครับพอแรงดันมันตกนะครับ เนี่ย ถ้าแรงดันตกนะครับ ถ้ามีการทำงาน แรงดันตกมันก็จะทำงาน นะครับ มันจะตกถึงเกของมันมันก็ทำงาน นะครับ อันนี้คร่าวๆตามความเข้าใจของผมเพราะตอนนี้ผมคิดว่าผมซ่อมได้แล้ว ครับการทำงานของมันก็ปกติแล้วนะครับถ้ามีการเปิดน้ำเปิดอะไรหรือมีรอยรั่วรอยรอยซึมตรงไหน พอถึงระยะเวลาเกมันนะฮะเข็มเกความดันมันตกมันก็จะทำงานของมันนะครับ โอเคครับ เห็นไหมฮะตอนนี้มันจะขึ้นปึ๊บเหล็กตอนนี้มันขึ้น อ่า พอมันมาแตะพอ มันขึ้นมามาแตะตอนนี้มันก็ดันลงไปคืน อ่าโอเคครับผม แค่นี้นะครับสรุปแล้วคือซ่อมได้ครับเกิดจาก เพรสเชอร์สวิทซ์ ตรงน้ำแรงดันของน้ำมามันมัน มันมีดินโคลนสนิมมาเคลอะ นะครับก็ล้างทำความสะอาดจบ เพียงเท่านี้สวัสดีครับ